สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับผมเฉลิมพลประจำ SS Channel นะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการตั้งค่าเครื่องซักผ้าของ Samsung ที่เป็นแบบ AI นะครับ หน้าจอแบบ AI นะครับ ทริคง่ายๆเลยนะครับ ตั้งค่าภายใน 1 นาทีนะครับ ตั้งค่าภาษานะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ เริ่มแรกเลยเปิดเครื่องก่อนนะครับ กด power นะครับ เปิดเครื่องก่อนนะครับ กดผ่านครับ กดผ่านครับ กดผ่านนะครับ กดผ่านนะครับ กดผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ กดผ่านอีกรอบหนึ่งนะครับ ให้เป็นหน้าจอแบบธรรมดา ให้เป็นหน้าจอที่เลือกโปรแกรมธรรมดานะครับ ตอนนี้ยังเป็นภาษาอังกฤษอยู่นะครับ วิธีการที่เราจะเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาไทยนะครับ เรากด สัญลักษณ์รูปมือนะครับ แช่ไว้ค้างไว้นะครับ ประมาณ 3 วินาทีนะครับ กดแช่ไว้ก่อนนะครับ ให้ขึ้นโปรแกรมSystem Function นะครับ แล้วเราก็หมุน นะครับ หมุนที่ตัวเลื่อนได้เลยนะครับ หมุนไปเรื่อยๆนะครับ หมุนไปเรื่อยๆ จะเจอ Wi-Fi นะครับ แล้วก็มี Language ภาษานะครับ แล้วกด ยืนยันได้เลยนะครับ ก็จะขึ้นภาษาไทยภาษาอังกฤษนะครับ แล้วเราก็หมุนขึ้นหรือลงก็ได้นะครับ เป็นภาษาไทยแล้วนะครับ หรือเลือกภาษาอังกฤษก็ได้นะครับ ภาษาไทยข้างบนนะครับ แล้วกดยืนยันครับ นะครับ รอเครื่องเซตระบบ นะครับ เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นภาษาไทยเรียบร้อยแล้ว นะครับ สามารถเลื่อนไปอย่างโปรแกรมอื่นได้เลยนะครับ เป็นภาษาไทยเรียบร้อยนะครับ สวัสดีครับ